กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ของทุกคนที่เคารพและฮักแพงพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวลาวขี่รถผ่านพี่น้อง ขี่รถผ่านมา แล้วก็เห็นบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ หรือว่างามหลายพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดนาแซงอยู่บ้านโนนสีทันพี่น้องเอ้ย บ่าวลาวขี่รถมาส่งเครื่องเนาะ แล้วก็เลยเห็นเพิ่นกำลังลงกล้าพี่น้อง หรือว่าลงตกกล้าว่าง่ายๆซะเนาะ เพิ่นลงข้าวพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดนาแซงพี่น้อง ทางนี้สิเน้นการปลูกเนาะ หรือว่าการเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา นาแซง เพราะว่าช่วงที่แบบว่าไอ้ฤดูฝนนี่เพิ่นเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะน้ำท่วมพี่น้อง บ่าวลาวกะสิมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง เบิ่งนำกันกับบ่าวลาวมื้อนี้พี่น้อง อันนี้คือข้าวเพิ่นเนาะ เพิ่นกำลังลงกล้าพี่น้อง นาเพิ่นกะ เบิ่งแหน่พี่น้อง ผู้ เบิ่งแหน่ ตอนนี้น้ำกำลังบกพี่น้อง น้ำกำลังบก ว่าอยู่ในเพิ่นก็สิมีเถียงอยู่ เห็นบ่ เห็นบ่ บ่าวลาว สิมีเถียงอยู่ในพุ้นพี่น้อง เพิ่นก็สิขี่เฮือหรือว่าย่างตามคันไถนาเข้าไปเนาะ เพราะว่าเฮือเพิ่นก็มีอยู่นี่พี่น้อง เห็นบ่ เฮือเพิ่น บ่าวลาวเห็นก็เลยว่า เออ บรรยากาศวิวงามเนาะ ก็เลยมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นทุ่งนาเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นบัว เห็นบ่ เป็นป่าบัวพี่น้อง เบิ่งนำกัน เป็นป่าบัวพี่น้อง เห็นบ่ บรรยากาศ โอ้ งามหลายพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวลาวสิเก็บภาพบรรยากาศไปให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เด้อ บ่าวลาวจะไปให้เบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ทุ่งนาเนาะ น้ำเพิ่นกำลังบกพี่น้อง เห็นบ่ น้ำนี่กำลังบก ปกตินี่น้ำแถวนี้มันสิท่วมเบิดพี่น้องเอ้ย ท่วมแล้วเพิ่นก็เฮ็ดนาปีบ่ได้ เพิ่นก็เลยมาพากันมาเฮ็ดนาแซง หรือว่านาแล้งพี่น้องเอ้ย ใส่ เพราะว่าน้ำมันท่วมเนาะ มันท่วมแล้วก็เฮ็ดนาบ่ได้ เพราะว่าน้ำท่วมแล้วข้าวก็ตายเบิด ทางนี้เพิ่นสิเน้นเฮ็ดเป็นนาแซงพี่น้อง เพราะว่านาปีเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ น้ำท่วม บ่าวลาวก็สิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เห็นบ่ พี่น้องเอ้ย ทุ่งนาเพิ่นสุดแสงหูแสงตาพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ บรรยากาศพี่น้อง โอ้ คักอะไรพี่น้องเอ้ย กำลังดีพี่น้อง เห็นบ่ นี่ก็สิเป็นเจ้าของเพิ่นพี่น้อง เพิ่นอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะมีเสียงลมพี่น้อง ลมแฮง เพราะว่ามื้อนี้ลมเลยพี่น้องเอ้ย ลมแฮงแฮงพี่น้อง ก็สิเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่ง เพราะว่าเฮามาส่งเครื่องให้พ่อเพิ่นเนาะ พ่อเพิ่นเอาเครื่อง เพิ่นเอาสินค้าของกิฟฟารีนเฮานี่แหละ เพิ่นสิเอาน้ำทับทิมพี่น้อง เพิ่นสิจอดรถไว้นี่พี่น้อง เฮ็ดสูงๆ ไว้ เห็นบ่ นี่ก็จะปลูกผัก ผักหอมนำ เนี่ย จั่งใดก็ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเก็บ ถ้าบ่าวลาวขี่ไปเห็นภาพงามๆ อีก บ่าวลาวสิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้อง
มีแล้ว มีลูก
บรรยากาศตอนค่ำๆ พี่น้อง โอ้ เพิ่นเฮ็ดทุ่งไร่ทุ่งนาแถวนี้พี่น้อง งามอีหลี นี่เบิ่งนำกัน นี่ก็สิเป็นสุยพี่น้อง เบิ่งนี่ ของสุยบักใหญ่เลยพี่น้อง เมืองจำพรเด้อพี่น้องเอ้ย กว้างใหญ่พี่น้องเอ้ย น้ำ เพิ่นเอาน้ำนี่ลงไปเฮ็ดข้าว เฮ็ดข้าวเฮ็ดไร่
ไปสัมภาษณ์กันอยู่
เบิ่งเด้อพี่น้อง บรรยากาศตอนค่ำพี่น้องเอ้ย เนี่ย เลาะทาง เบิ่งเนี่ย อันนี้เป็นบ่อนเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ก็สิเป็นร้านขายอาหารเนาะ เพิ่นขายกับข้าว
ปิ้งปลา จะมีร้าน
แล้วก็สิมีวัดเนาะ วัดบ่หรือพระเนาะ เขาเรียกพระใหญ่ เนี่ย เป็นร้านอาหารพี่น้อง เขาเจ้ามาเล่นมาเที่ยวอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนแลง นี่ บรรยากาศอยู่สุยพี่น้อง สุย เมืองจำพรเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อันนี้จะเป็น
ครับพี่น้อง หลังจากที่เราเดินทางมาเนาะ ก็ตั้งแต่บ่อหินกาว แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศเนาะ วิวงามพี่น้องเอ้ย อยู่สุย สุยเนาะ นี่บรรยากาศ เพิ่นสิ เมื่อก่อนเนาะ ถ้าเป็นช่วงสงกรานต์เนาะ เพิ่นสิปล่อยน้ำลงมาให้เราเล่นนี่พี่น้อง เป็นบ่อนเล่นพี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็น อันนั้น เขาเรียกว่า
ทางนี้ก็สิเป็นอันบ่อนเขาเจ้ามา ร้านอาหารเขาเจ้าเนาะ มากินมาเที่ยวกัน จั่งใดก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝาก ถ้าผู้ใดอยากเที่ยว หรือว่าอยากมีบรรยากาศแบบนั่งริมแม่น้ำเนาะ ก็มาได้พี่น้อง นี่ริมสุยพี่น้อง เปิดทุกมื้อเนาะ แม่นบ่
แม่น
เปิดทุกมื้อ
เป็นบ่อนกินดื่มบ่าวสาวบ่ หรือว่า
ทางนี้เด้ ทางนี้ก็สิเป็น
นาแซง
เป็นนาแซงพี่น้อง เฮ็ดนาครับ
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งใกล้ๆ
พี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย นาแซง นี่นาแซงเพิ่นหากะลงกล้าพี่น้องเอ้ย มาตอนข้าวออกหรือว่าเป็นนั่น เดี๋ยวเฮาจะค่อยมาติดตามชมนำกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศนี่ โอ้ งามอีหลี ปูปลาหน้าน้ำหลายพี่น้องเอ้ย เอาจั่งใดก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวลาวพาเที่ยวพี่น้อง ไว้โอกาสหน้าบ่าวลาวสิพาพี่น้องมาชมหรือว่ามาเที่ยวนำกันอีก เอาไปพี่น้อง เดินทางไปต่อพี่น้อง